โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง gadget อันนึงนะครับที่ผมใช้มาตลอดในปีที่ผ่านมานะครับ นอกจากเรื่องของรองเท้าวิ่งแล้วแน่นอนอุปกรณ์นี้ผมใช้เป็นประจำตลอด นั่นก็คือเรื่องของหูฟังนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบฟังเพลง หูฟังที่ผมใช้บ่อยที่สุดก็คือรุ่นนี้ครับ นี่คือ aftershokz Aeropex นะครับที่ผมคิดว่านี่เป็นหูฟังที่ปลอดภัย คุณภาพเสียงถือว่าใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ดีที่สุดแต่ว่าใส่แล้วสบายหูมากๆที่สำคัญคือไม่อุดหูเวลาวิ่งนะครับ ใส่แล้วก็ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะหลุดเลยแล้วก็กันเหงื่อด้วยนะครับ แต่ล่าสุดนะครับทาง koan นะครับก็ได้ส่ง gift set นะครับหูฟังรุ่นใหม่มาให้ผม ซึ่งเป็นหูฟัง aftershokz นะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีชื่อว่า openmove นะครับซึ่งเป็น Exclusive นะครับที่ส่งมาให้ทางผมได้รีวิวนะครับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ภายในกล่อง gift set นะครับก็จะแถมเรื่องของผ้าเช็ดหน้านะครับมาให้นะครับ ซึ่งเป็นผ้าที่แบบคุณภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของกระเป๋าคาดเอวสามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้ ส่วนเรื่องของหูฟังนะครับ แน่นอนก็มาพร้อมกับ ที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็มีถุงผ้าแบบกันน้ำมาให้นะครับ รวมถึงโฟมที่เสียบหูนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะฟังเสียงแบบแน่น ๆ เต็มๆ ความพิเศษของหูฟัง aftershokz นะครับก็คือเพื่อนๆไม่ต้องเสียบเข้าไปในรูหูนะครับ สามารถที่จะได้ยินเสียงรอบๆ ข้างในขณะที่ทำกิจกรรมได้ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเคยเกือบตายเพราะว่าใส่หูฟังแบบ in-ear มาแล้วนะครับในการปั่นจักรยานแล้วก็ทำการวิ่ง เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ได้ยินแต่เสียงเพลงนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นพอผมได้ลองหูฟัง aftershokz แล้ว ผมไม่อยากจะเปลี่ยนไปใช้หูฟังแบบ in ear เลยเวลาออกไปวิ่งหรือว่าปั่นจักรยาน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่ามาก aftershokz นะครับเป็นหูฟังแบบ bone conduction นะครับก็คือใช้เรื่องของการสั่นสะเทือน เพื่อทำให้เพื่อนๆได้ยินเสียง แทนที่จะเสียบเข้าไปในรูหูนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้ในการสั่นบริเวณข้างหูตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆได้ยินเสียงเหมือนกันนะครับ แน่นอนว่าเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับอาจจะเปรียบเทียบไม่ได้กับหูฟังที่มันซีเรียสจริงจัง ราคาตัวนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับ Aeropex รุ่นท็อปสุดนะตอนนี้นะครับถูกกว่ากันเกือบครึ่งนะครับ openmove นะฮะราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในขณะที่เจ้ารุ่นท็อปอย่าง Aeropex เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คำถามก็คือจะซื้ออะไรดีกว่ากันนะครับ แน่นอนถ้าเกิดใครยังไม่เคยใช้ aftershokz รุ่นนี้ผมก็ยังแนะนำเพราะว่าราคาที่ถูกกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะจัดเต็มเลย ตัวนี้ก็จะให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่า รวมถึงมีน้ำหนักที่เบากว่า ในเรื่องของการออกแบบนะครับ ผมคิดว่า openmove นะครับก็ไม่ได้แย่ไปกว่า Aeropex เลยนะครับ อาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าเรื่องของสัมผัสเรื่องของวัสดุเนี่ยรุ่นพี่อย่าง Aeropex ดูจะเหนือกว่านะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบของเจ้า openmove ก็คือมีการชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี นะครับ ซึ่งภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะแถมตัว ยู เอส บี ซี ที่เป็นสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ แต่ในขณะที่ตัว Aeropex เนี่ยก็เป็นสายชาร์จแบบเฉพาะนะครับที่ มีตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบการชาร์จแบบ Aeropex มากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันเชื่อมต่อง่ายแล้วก็สามารถดึงออกได้เลย แต่ว่าในขณะที่ตัว Openmove เนี่ยจะต้องเสียบ ยู เอส บี-C เข้าไป ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าผมชอบตัวของ Aeropex มากกว่า การใช้คำสั่งในการเลือกเพลงหยุดเพลงหรือว่ารับสายโทรศัพท์นะครับ ตำแหน่งก็คือบริเวณด้านขวาของหูฟังนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับรุ่นพี่เลยนะครับ กดเปลี่ยนเพลง กดหยุดเพลง ข้ามเพลง หรือว่ารับสายโทรศัพท์ได้ มันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้อย่างเสถียรมากๆนะครับ เพราะว่าใช้เทคโนโลยี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ซึ่งให้ความเสถียรค่อนข้างดีเลยนะครับ และผมรู้สึกว่าความเสถียรในการรับส่งสัญญาณระหว่างโทรศัพท์เนี่ย ตัวนี้เหมือนจะแอบทำได้ดีกว่ารุ่นพี่อย่าง Aeropex ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันจะมีบางจังหวะที่ผมวิ่งไปตามสถานที่ที่มันมีเหมือนเหมือนคลื่นไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ตัว Aeropex จะมีการขัดข้องอยู่บ้าง เรื่องสัญญาณขาดหาย แต่ว่าตัวนี้นิ่งๆ เนียนๆเลย ตัวนี้นะครับกันน้ำอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบห้า นะครับ เมื่อเทียบกับ Aeropex ซึ่งจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะกันน้ำได้จริงจังมากกว่า แต่ว่าตัวนี้สามารถกันเหงื่อในการออกกำลังกายได้สบายๆ ความสบายในการสวมใส่นะครับ ผมคิดว่า Openmove ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับตัวรุ่นพี่อย่าง Aeropex แล้วอาจจะด้อยกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ หลายๆคนอาจจะถามว่าถ้าเกิดเปิดเพลงดังๆเนี่ยจะมีการสั่นสะเทือนข้างหูจนน่ารำคาญไหม ก็ต้องบอกว่า Openmove ถือว่าทำตรงจุดนี้ได้ดีมากๆนะครับ สามารถเทียบเท่าได้กับตัว Aeropex เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเพลงดังสุดเนี่ยก็ไม่ได้มีการสั่นสะเทือนจนระคายเคืองแต่อย่างไรนะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เนื่องจากใช้เทคโนโลยี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ คอมพิวเตอร์ ได้ สอง เครื่องในเวลาเดียวกัน ทำให้เพื่อนๆไม่ต้องสลับไปมาระหว่างคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือครับ สรุปนะครับ รวมๆแล้วผมพอใจกับการใช้งานเจ้า aftershokz openmove มากนะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยราคาอาจจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยเมื่อเทียบกับ aftershokz Aeropex แต่ผมรู้สึกว่าคุณภาพที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพเสียง คุณภาพสัมผัสต่างๆ แทบจะไม่ได้แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเลย แน่นอนถ้าเกิดใครต้องการความพรีเมียมที่สุด สัมผัสที่สบายที่สุด ความเบาที่สุด aftershokz Aeropex ยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการหูฟังที่ให้ความปลอดภัยในการสวมใส่นะครับ คุณภาพเสียงที่ใช้ได้นะครับ รวมถึงวัสดุต่างๆ ที่มากับราคาไม่แพงจนเกินไป ตัวนี้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าเป็นตัวเลือกที่อยากจะแนะนำให้คนที่ชอบไปวิ่ง โดยเฉพาะ City Run หรือว่าไปปั่นจักรยานตามถนนเนี่ยได้เลือกใช้เถอะ อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เคยเกือบตายกับการใส่หูฟัง In-ear หรือว่าหูฟังแบบเสียบหูมาแล้ว ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีครับ ลองดูครับกับ aftershokz openmove ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อหูฟัง aftershokz openmove นะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท koan ดอท co ดอท th หรือทางหน้าร้าน dotlife และ iStudio นะครับ และนี่ก็คือรีวิว aftershokz openmove นะครับ ลองดูครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคนที่ชอบฟังเพลง แล้วก็ทำกิจกรรมกลางแจ้ง แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้ากับผมเต้ย where to run วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ